Nikon D แปดสิบ นะครับ เป็นกล้องของลูกค้าส่งมา service นะครับ เลยจะถ่ายเก็บไว้ดูสักหน่อยนะครับ รุ่นนี้เปิดตัวประมาณปี สองห้าสี่เก้า นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านนะครับ ความละเอียดภาพ จอเป็นแบบ ซี ซี ดี อาร์ บี จี ซี ซี ดี นะครับ จอ ไอ เอส โอ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ มี ไอ เอส โอ Auto แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ใช้ Memory Card แบบ เอส ดี Card นะครับ แล้วก็จะมีโหมดปรับ ตรงนี้รู้สึกว่าโหมดมันจะหลุดหายไปนะครับสำหรับตัวโหมด หมายถึงไอตัวแปะว่าเราอยู่โหมดไหนนะครับ แต่ยังสามารถหมุนปรับได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะมาลองปุ่มนะครับ ปุ่มเมนูยังสามารถใช้ได้นะครับ ขวาซ้าย บน ล่าง ปุ่มนี้ใช้ทำอะไรวะ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ ไอ เอส โอ นะครับ กดค้างแล้วก็ปรับหมุนตัวนี้ Dial White Balance Quality ดูภาพยังไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นชดเชยแสง ปรับได้ปกตินะครับ ถ่ายต่อเนื่อง หรือ single double ตั้งเวลาถ่าย auto focus มี เอ เอฟ ซี เอ เอฟ เอส แล้วก็ เอ เอฟ เอ นะครับ สำหรับโฟกัส ผมจะลองถ่าย เดี๋ยวผมจะลองถ่ายนะครับ เป็นการทดลองถ่ายแบบไม่ได้เล็งนะครับ ตาผมไม่ได้อยู่ในช่องมองนะครับ ภาพออกมาปกตินะครับ ตอนนี้อยู่โหมด A นะครับ อาจจะตอบสนองช้านิดนึงนะครับ ต้องใจเย็นนิด ผมจะลองถ่ายอยู่ที่ประมาณ เอฟ สิบ นะครับ รายละเอียดใช้ได้นะครับ ถือว่ามีความคมชัดใช้ได้นะครับ ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้